สวัสดีครับผมก็อยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา เอาละครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักเนี่ยก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับรายการ Gtoysreview นะฮะหรือช่วงเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ต้องมาอยู่กับเจ้านี่นี่เลย K-Touch นะครับผม K-Touch รุ่นแรกนะครับไม่ใช่ K-Touch ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ผมเล่นให้ดูแล้วใน short video นะครับเป็น วิดีโอสั้นๆนะครับกับคลิป คลิปที่ว่าเอาการ์ดกากๆมารีวิวด้วยนะครับ <laughs> นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวแรกนั่นเองนะครับเป็นตัวธรรมดานะครับ ก็สภาพด้านหน้าเป็นแบบนี้ รอยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าเป็น ฝาถ่านสองข้างนะครับ อ่าข้างในใส่ สาม เอ สาม เอ ฝั่งละก้อนนะเป็นสองก้อนนะครับผมตัวนี้ใช้สาร สาม เอ สองก้อนนะครับผมโดยจิ้มมันจะมีรูจิ้มนี้จิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงออกนะครับก็ใส่ได้เลย นะครับผมก็ด้านล่างนี่คือแบบ <laughs> มือสองนะมือสอง โอเคสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถกด ไว้กดอ่าตอนจะดึงออกจากเข็มขัดนะครับนี่จะล็อกกับเข็มขัด นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา มาลองกันเลยไปหลังจากที่เราใส่ฐานนะครับเปิดสวิตช์ อ่าเจ้าตัวนี้จะเป็นไฟสีแดงนะครับต่างจาก K-Touch ยี่สิบเอ็ด นะครับ K-Touch ยี่สิบเอ็ด นี่จะเป็นสีออกเหลืองๆเขียวๆนะฮะไปอีกรอบหนึ่ง อ่า นะครับผม และการ์ดวันนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นการ์ดที่เราดัดแปลงขึ้นมาอีกเช่นเคยนะครับเพราะเราไม่มีการ์ดผมก็เลยดัดแปลงการ์ดอะไรก็ไม่รู้ที่ผมเก็บไว้นะครับ อ่าไอ้การ์ดด้านด้านด้านสีดำเนี่ยจะเป็นอ่า ไอใบสีเหลืองๆอ่ะใช่ไหมที่เป็นตัวเลขๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันว่าเป็นการ์ดใบนี้นะครับแทนการ์ดใบนี้โอเค มันจะกดประมาณไหนนะอ่าตัวนี้จะเป็นเลขหนึ่ง อ่าเรากลางเป็นเลขสอง อ่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็ อ่าปุ่มโทนนะครับแล้วก็ ปุ่มคล้ายๆปุ่ม cancel นะครับ อ่า ไอตัวนี้การ์ดใบนี้สามารถเล่นได้ นะครับสามารถอ่านชื่อตัว Mask Rider ได้นะครับโดยการกดรหัสนะครับเป็นรหัสของปีพศของตัวละครนั้นๆนะฮะ Mask Rider ตัวนั้นๆเลยนะครับอย่างคูกะก็จะเป็นสองศูนย์ศูนย์ใช่ไหม อ่าเห็นไหมอ่าในนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดๆอ่าเอ้ยนี่ไฟไม่ใช่ ไม่ใช่ไฟมันกดเลขห้า <laughs> โอเคต่อไปเป็นอ่าอากิโตะใช่ไหม เห็นไหมมันจะมีมันจะมีช่องช่องอยู่เห็นไหมอ่านี่จะเป็นช่องนะครับกดตามช่องนี้เลย อ่า อ่ามันก็จะอ่านประมาณนี้นะครับ ต่อไปเลย อ่านะครับก็ทั้งหมดลูกเล่นของการ์ดด้านสีดำหรือว่าเป็นการ์ดหมายเลขนะครับผมอ่าหลังที่ผมกดไปตัวสุดท้ายนะครับสองศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ย มันจะเป็น double ใช่ไหมแต่ว่าไอตัวนี้มันไม่อ่านเป็น double นะครับมันไม่มีเรียกมันจะเป็นตุ๊ดเป็นเสียงโทรศัพท์นะฮะ นะครับก็เอาลองดูอีกที อ่าหนึ่ง หนึ่ง เอ้ากดผิด เคลียร์ก่อน <laughs> กดผิด อ่ามันจะเป็นเสียงแบบนี้นะครับอ่าแสดงว่าไม่มีละคือสุดแค่ดีเคทนะครับคูกะถึงดีเคทนั่นเอง นะครับผมแต่ถ้าเป็นลองหนึ่งเก้าเก้าเก้าล่ะ อ่าต่ำกว่าคูกะก็คือไม่ได้แล้วนะครับก็คือตัวนี้จะเล่นได้แค่เสียงจะเล่นได้แค่คูกะถึงดีเคทนั่นเองนะครับผมก็ลูกเล่นมีเท่านี้นะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะต่อไปนะครับจะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งของการ์ดนะครับที่จะเป็นด้านนี้ที่เราผมจะขึ้นให้อ่ะขึ้นมา อ่านะครับต่อไปนะครับจะเป็นการ์ดใบนี้นะแล้วก็ โมอีกเช่นเคยนะครับผมจริงๆมันแค่พลิกด้านแหละ <laughs> ก็คือเล่นได้แล้วนะครับก็ใส่เข้าไป ใบนี้ก็จะอ่านคูกะถึงดีเคทใช่ไหม ก็แปลงร่างปกติเลย อ่ารุ่นเล็กคือมีเท่านี้เลยนะครับ กดเคลียร์ก่อน ถ้าผมกดดีเคเลยจะอันจะเป็นยังไง ก็คือมันจะอ่านดีเคไปเลยนะครับ อ่านดีเคไปเลย แล้วก็แปลงร่างไปเลย มันไม่ได้อ่านดีเคหรอกมันแปลงร่างไปเลยนะครับ ก็คือจริงๆไม่ต้องกดไล่ตั้งแต่คูกะก็ได้นะครับ คือแบบถ้าได้มาคือ อ่าใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองกดลองกดดีเคไปเลยนะ กดยกเลิกไม่ได้ โอเคโอเค อ่าก็คือ ก็กดตัวไม่ต้องกดข้างหน้าก็ได้ คือกดแปลงร่างเป็น Decade Complete Form เลยก็ได้นะครับ ลูกเล่นมันก็คือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูแบบเต็มๆ หลังจากที่ผมประกอบเรียบร้อยเป็นกับเข็มขัดแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถกดได้เหมือนในในหนังเลยนะครับ ก็กดอ่าอ่าอ่าอัลติเมโตนะครับ ต่อไป ร่าง Shining นะครับผม ต่อไป Commander Survive นั่นเองนะครับ ต่อไป Fight
ライドライダー。キバ仮面ライドエンペラー。ファイナル仮面ライドディケイ。
อ่ะนะครับก็ลูกเล่นก็คือมีประมาณนี้นะถ้ากดถ้ากดอ่ากดลูกดีเคก็คือแปลงร่างอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะครับผมก็คือใช้ท่าไม้ตายของตัวเองไม่ได้นะครับผมก็คือต้องใช้ท่าไม้ตายของรุ่นพี่เท่านั้นเนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับผมอย่าจุดตรงกลางนะปิดตรงกลางไว้ นะครับลูกเล่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Decade K-Touch นะครับผม ก็ถือว่าลูกเล่นก็ ครบดีตามซีรีส์นะครับผม อ่าเสียดายนะครับที่ผมไม่มีตัวหัวขาวมาให้ลองดูด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลย ดูได้แค่นี้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะนะครับสรุปตัวสรุปตัวนี้ก็ทุกคนก็น่าจะเคยผ่านมามาแล้วมั้ง นะครับเป็นตัวที่ การ์ดเยอะดี <laughs> นะครับลูกเล่นก็คือแบบว่าอยู่ยงคงกระพันจริงๆนะฮะเพราะว่ามาก็สิบกว่าปีแล้วอ่ะยังยังโผล่มาใน จี โอ อยู่เลยอ่ะครับโผล่มาใน จี โอ เซรั่วันโผล่มาไม่ไม่ไม่แน่ใจอันนี้ นะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่นะ <laughs> นะครับผมลุงบันไดก็ยังคงผลิตเจ้าตัวนี้ออกมาเรื่อยๆล่าสุดเป็น Neo ใช่ไหม Neo กับ K-Touch ยี่สิบเอ็ด นะครับไปช่วย จี โอ ตบโอมะ จี โอ นะครับก็ตายนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายจริงหรือตายหลอกนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ต้องติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า เอาละครับก่อนจากกันไปนะครับก็หัวคลิปก็ย้ำไปแล้วนะครับท้ายคลิปขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะกระดิ่งกิ้งกิ้งอ่ะ <laughs> นะครับอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับตอนนี้ก็ สี่ร้อยกว่า sub แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันไปแบบนานๆเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย